ชีวิตต้องดิ้นรน สู้ในกองละคร ศรราม ยอมอดกินข้าวกองถ่าย เรื่องราวของศรรามเทพิทักษ์ทำเพื่อครอบครัว ชีวิตต้องดิ้นรนสู้ในกองถ่ายละคร ยอมอดกินข้าวกองถ่าย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มศรราม เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี และต้องบอกเลยว่าพี่หนุ่มของเราเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ถึงปัจจุบันก็ยังคงโด่งดัง มีคนชื่นชอบกันอย่างมากมาย และตอนมีการถ่ายละครถึงแม้ว่าเจ้าตัวเป็นพระเอก แต่หนุ่มศรรามของเราไม่ได้ถือตัวแต่อย่างใด และเวลาพักก็จะต่อแถวตักอาหารกับทีมงานอยู่ในกองถ่าย ทำให้หลายคนเอ่ยปากชื่นชมหนุ่มศรรามกันอย่างมาก โดยดูแล้วจะเป็นคนที่รักครอบครัว มีความกตัญญู ถึงแม้จะอยู่ในวงการมานานหลายสิบปี แต่เขาคนนี้ยังทำตัวเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิม ด้วยความขยันและความตั้งใจของพี่หนุ่ม จากเมื่อก่อนที่เขาเคยอยู่ห้องเช่ามาก่อน เขาได้ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อดูแลครอบครัว ถึงแม้จะไม่สำเร็จในเรื่องความรัก แต่ว่าด้านอื่น พี่หนุ่มทำออกมาได้อย่างดีเลยค่ะ